ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอนดี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของไอเทมตัวใหม่นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นที่แว็กขนนั่นเองนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อว่า Easy Aura Wax Strip นะคะ ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยเขาบอกว่าถูแกะแปะแล้วก็ดึง อ่า ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ก็จะใช้ส่วนไหนก็ได้ในร่างกายที่มีขนนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นแขนขาบิกินี่เท้าได้หมดเลยที่มีขนนะจ๊ะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ จะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายใช้ก็ได้นะอ่ะใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะด้วยสี่ขั้นตอน แล้วเขาบอกว่าชะลอการขนเกิดใหม่นี่ขนเกิดช้ามากเลยนะอ่ะเพราะว่าใช้อยู่แล้วอ่ะเขาเปิดหาโอเคแล้ว ตอนนี้ก็ถูได้ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วนะคะ ก็ถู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 โอเคถูเสร็จแล้วนะคะ ก็แกะมา ตึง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  เอ้ย มันจะเป็นกาวสองอันแบบนี้นะ ให้เลือกติดแต่แอนจะสาธิตติดตรงนี้ให้ดูนะ อ่ะให้ดูขนเห็นเปล่า ขนพูดพูดพูดเลย เออโอเค ก็แปะเข้าไป ตึง นี่แปะแค่นี้ แปะแปะแปะ แปะนะจ๊ะ ไอ้จะมาสาธิตให้ดูนะคะว่ามันใช้งานกันใช้งานไงบ้างแปะ แปะแปะ แปะแปะแปะนะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าขนมันหลุดจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้โม้เลยขนมันหลุดจริงๆ แปะแปะ ไอ้ถ้าสมมติว่ามันมีฟองอากาศได้ดีดีนะ แปะเสร็จแล้วค่ะ เขาให้ดึงอ่าเขาเรียกว่าไงอะดึงแบบ สวนทางกับขนนะ ดึง หนึ่ง สอง สาม โอ้ <laughs> คือแบบว่า ขนหลุดจริงอ่ะ อ่ะให้ดู ขนหลุดจริงนะ ดูดิ คือไม่มีขนเลยเห็นป้าตรงนี้มันยังเป็นขนอยู่เลย เออ แล้วดูตรงที่ดึงดิ อ่ะ ให้ดูขนจ้า ให้ดูขนจ้า เห็นไหม บอกแล้วดึงง่ายใช้งานง่ายมากๆเลย เออ แล้วมันก็เหลืออีกแผ่นหนึ่ง ติดหมด เออ แล้วมันแล้วก็เหลืออีกแผ่นหนึ่งคือใช้งานง่ายมากๆเลยนะ เออ เนี่ย ให้ดู ขนออกจริงนะเฟ้ย นี่ ดูดิ โอเค ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้ง ในส่วนของ อ่า เป็น ไอ จี หรือว่า Facebook ให้นะ อ่า ตัวนี้ก็จำได้ง่ายเลยค่ะ ซื้อตามทั่วไปเลยนะคะ เป็น Easy Aura Wax Strip นะคะ ตัวนี้เป็นเซตเซตหนึ่งมีสี่แผ่นนะคะ อ่ะ เราไปหาซื้อกันดูเลิศมากเลยนะ บ๊ายบาย